ถ้าการกระโดดข้าม friend zone ว่ายากแล้ว วันนี้มาม๊าบ้าซีรีย์จะชวนมากระโดดข้าม brother zone กันดูบ้างค่ะ สวัสดีค่ะมาม๊าบ้าซีรีย์จะมาขอป้ายยากับซีรีส์เรื่อง ราชบุตรเขยที่รัก ที่ได้นักแสดงอย่างหวังจือฉีและหลูอวี้เสี่ยวมารับบทเป็นพระนางนะคะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าเจียงหมิงซูนางเอกของเราเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าสัวที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง ทั้งสวยและเก่งการค้าสุดๆ น้องไปตกหลุมรักพี่ชายข้างบ้านบัณฑิตหนุ่มรูปหล่อนามว่าลู่ฉาง พระเอกของเรานี่เด็กเนื้อตัวจริงค่ะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน แถมพอเรียนจบอาจารย์ดันมาตายในคุกอีก ทีนี้ก็เลยไม่สนใจความรักเข้าไปใหญ่ ตั้งใจแน่วแน่ว่าหลังจากสอบเสร็จก็จะเข้าเมืองหลวงเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับคดีการตายของอาจารย์อย่างเดียว ส่วนนางเอกของเราก็รักปักใจมากค่ะ ยังไงก็ต้องแต่งงานกับพี่ชายคนนี้เท่านั้น ซึ่งพ่อนางเอกก็รู้นะคะ ว่าลูกสาวชอบพี่เขามาก ก็เลยอยากจะช่วยให้สมหวัง โดยอาศัยจังหวะที่มีเทศกาลจับเขยในวันประกาศผลสอบเจี้ยหยวน เพื่อชิงตัวพระเอกมาแต่งงานกับลูกสาวตัวเอง แต่เมื่อวันประกาศผลสอบมาถึง ดันไม่ใช่แค่บ้านนางเอกที่ต้องการจับพระเอกเท่านั้น กลับมีอีกหลายบ้านที่ต้องการลูกเขยตำแหน่งเจี้ยหยวนเช่นกัน วันนั้นก็เลยเป็นวันที่อีลุงตุงนางสุดๆเลยล่ะค่ะ มหกรรมการจับเขยเริ่มขึ้น ทุกบ้านต่างไล่ล่า แต่พระเอกของเราไหวตัวทันนะคะ ก็เลยหนีรอดมาได้ พระเอกฉลาดแล้วนางเอกจะแพ้ได้ยังไงล่ะคะ น้องก็เลยตัดสินใจเข้าทางแม่ แถมไปสารภาพรักกับแม่เขาไปอีก ยายหมิงซูของเราเป็นสาวสมัยใหม่จริงๆเลยล่ะค่ะ ด้านพระเอกของเราหลังจากหนีการจับเขยมาจนถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้ว กลับต้องมาเจอจดหมายที่แม่ทิ้งไว้ว่าให้ไปรับที่บ้านของนางเอก ในเมื่อจับไม่ได้ก็เชิญเข้าไปในบ้านอย่างเนียนๆเลยสิคะ ตระกูลเจียงนี่ร้ายจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะ พอไปถึงพ่อนางเอกก็เลยดักรอตั้งใจจะชวนพระเอกไปดื่มชาเพื่อเจรจาสู่ขอกันตรงๆ ไม่สนใจความรักอยู่แล้ว บวกกับที่เข้าใจว่าพ่อนางเอกอาจจะมีส่วนในการตายของอาจารย์ตัวเองแล้วนั้น ยิ่งทำให้เกิดกำแพงในใจสูงปรี๊ดไปกว่าเดิมอีกค่ะ พระเอกของเราจึงปฏิเสธกับการแต่งงานครั้งนี้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ว่าที่พ่อตาเลยใส่ยาสลบในน้ำชาซะเลย พระเอกของเราตื่นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องนางเอกพร้อมใส่ชุดเจ้าบ่าว แต่มันจะไปราบรื่นได้ยังไงล่ะคะ ตาพระเอกของเรายอมแต่งที่ไหน เมื่อนางเอกเข้ามาในห้องก็เข้าใจว่าพระเอกตกลงแล้ว แต่ที่ไหนได้พระเอกของเราพูดจาได้ไร้เยื่อใยสุดๆ ประชดประชันเหน็บแนมแถมปฏิเสธเสียงแข็งว่ายังไงก็ไม่แต่ง และคิดกับนางเอกแค่พี่น้อง พี่น้องก็พี่น้องสินะ ยายหมิงซูก็ลูกพญานาหมื่น น้องก็เลยประกาศกร้าวเลยว่า ขอให้เหล้ามงคลนี้เป็นดั่งคำลา เมื่อท่านมีปณิธานกว้างไกล ข้าไม่มีเจตนารั้ง จากกันครั้งนี้แม้พบกันก็ดั่งคนแปลกหน้า เป็นยังไงล่ะคะ เจ็บจี๊ดไปเลยไหมล่ะ เรื่องราวของคนทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเป็นเส้นขนานไปแล้ว แต่วันดีคืนดีนางเอกของเราก็ดันไปแอบเห็น ว่าอนุภรรยาน้อยของพ่อแอบมีชู้ แถมยังวางแผนจะล่มตระกูลฮุบสมบัติตัวเองอีก ระหว่างที่ยืนแอบฟังก็ดันโดนจับได้ นางเอกของเราก็เลยวิ่งหนีไปจนตกหน้าผา แล้วก็โชคดีที่พระเอกที่กำลังจะเข้าเมืองมาช่วยไว้ได้ทัน ในคืนเดียวกันนั้น ฝั่งที่บ้านนางเอกก็โดนโจรเข้ามาปล้นจริงๆค่ะ แล้วก็ฆ่าตายหมดทั้งตระกูลเลย จะเรียกว่าหลักฐานชิ้นสำคัญที่เหลืออยู่ก็คือตัวนางเอกเองนั่นแหละค่ะ พระเอกเมื่อรู้ถึงภัยครั้งนี้ก็รีบพานางเอกหนี เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาก็กลับพบว่าตัวเองความจำเสื่อม พระเอกกับแม่ก็เลยจำใจโกหกว่าตัวเองเป็นพี่ชายแล้วก็แม่แท้ๆของนางเอกเพื่อความปลอดภัย จากพี่น้องข้างบ้านกลายมาเป็นพี่น้องจริงๆ ระหว่างทางการสืบหาคดีก็ดันเกิดความรัก แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ ตอนเป็นพี่ข้างบ้านก็ไม่รับรักเขา แต่พอได้เป็นพี่แท้ๆก็กลับไปตกหลุมรักเขาไปอีก เฮ้ย เกิดมาเป็นลู่ฉางนี่ลำบากจริงๆเลยนะคะ กว่าจะรู้ใจตัวเองก็เกือบจะสายไปซะแล้ว เขาจะรักกันได้ยังไง พระเอกจะตามหาคนที่ใส่ร้ายอาจารย์ตัวเองได้ไหม นางเอกของเราความทรงจำจะกลับมาเมื่อไหร่ และถ้ารู้ว่าทั้งตระกูลถูกฆ่าตายหมดแล้วจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ ความรักการแก้แค้นและการสืบคดี มีให้ครบทุกรสในเรื่องนี้เลยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าสืบสวน มีทั้งหมด สี่สิบ ตอน ดูได้ทางที่แอปพลิเคชัน WeTV นะคะ มาม่าป้ายยาเลย รับรองว่าสนุกค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้มาม่าด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย